สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะร้อยอาชีพพลิกฝันในวันนี้ค่ะจอยพาคุณผู้ชมค่ะ มาพบกับแบรนด์นี้เลยนี่คุณหน้าคุณตาไหมคะถ้าเกิดใครเนี่ยเรียกว่าเป็นสายที่ดูแลตัวเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณค่ะ ก็น่าจะรู้จักกับเจ้าตัวนี้ค่ะ น้ำมันมะพร้าวค่ะ และยี่ห้อนี้ก็คือ TROPICANA นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะระยะเวลาตั้งแต่ตอนที่เขาทำเนี่ยจากการคิดแค่มะพร้าวเพียงลูกเดียวนะคะ จนตอนนี้ค่ะก็เรียกว่ามีโรงงานใหญ่โตนะคะ รวมถึงยอดขายเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย100 กว่าล้านเลยทีเดียวแล้วค่ะ ซึ่งสำหรับ TROPICANA แล้วนะคะ เรียกว่าทำมาแล้วถึง 19 ปีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีลายสินค้าเยอะแยะมากมายค่ะ จากเจ้าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ สู่ผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายค่ะ เอาละค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับคุณนัทนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นทายาทรุ่นที่ 2 ค่ะ เดี๋ยวไปพูดคุยกันค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนัทนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณนัทคะโอ้โห วันนี้นะคะ เรียกว่าจะโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้แบบว่ามีโอกาสได้เข้ามาเรียกว่าจุดต้นกำเนิดเดี๋ยวมาเป็นโรงงานของ
ใช่
TROPICANA
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ใช่
ซึ่งเรียกว่าแบรนด์เนี้ยจอยแบบว่าแอบเห็นมาแบบขายตามท้องตลาดเยอะมากเลยถ้าใครเป็น
ครับ
แฟนคลับหรือว่าแฟนพันธุ์แท้ของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับจริงๆ TROPICANA เหมือนที่คุณจอยบอกเมื่อกี้เลยว่าทุกคนรู้จักในมุมมองของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจริงๆเราคือผู้ผลิตน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกเจ้าแรกๆของประเทศไทยก็ก่อตั้งมาใช่ขวดนี้แหละ
อืม ค่ะ ไอ้ขวดแบบนี้นะเราจะเห็นบ่อยมาก
นี่แหละครับที่ขายดีที่สุดของเราครับแต่ว่าเราเริ่มต้นจากบริษัทเล็กๆที่เป็น
ค่ะ
OTOP แต่ตอนนี้เราก่อตั้งมาเป็นเข้าสู่ปีที่19แล้วแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายที่ไม่ใช่แค่น้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
ครับที่เราแตกเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาพัฒนาเป็นพวกเครื่องสำอางสกินแคร์
แตกลายไปหลากหลาย
ใช่ ประมาณเกือบ100กว่ารายการสินค้าที่เรามีตอนนี้ครับแต่ว่าใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นต้นกำเนิดของทุกผลิตภัณฑ์หมดเลย
ค่ะ แต่เจ้าตัวเรียกว่าเป็นพระเอกเลยอ่ะคือตัวไหน
ครับ ก็ตัวนี้เลยครับ
คนนี้ใช่ไหม
หนีไม่พ้นตัวน้ำมันมะพร้าวที่เป็นออร์แกนิกด้วย
ค่ะ เราก็จะเห็นแบรนด์เนี้ยแบบอยู่แบบว่าตาม shelf นู่นนี่นั่น
ใช่มีทุกที่ที่ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นอีเลฟเว่นในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีร้านขายนักท่องเที่ยวก็ยังมีครับเพราะใช้ได้ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยจำง่ายๆเลยเนาะสามพยางค์ก็คือกินหมักแล้วก็ทา
ทุกที่เลยอ่ะ ค่ะ ค่ะ กินหมักค่ะก็ครบหมดแล้วเนี่ย
ครบหมดแล้วใช่กินก็ได้
กินก็ได้
ใช่หมักก็คือหมักผมประมาณ 10-15 นาทีก็จะทำให้ผมสวยเพื่อความชุ่มชื้นทาหน้าก็ได้
ค่ะ ผิวตัวหน้าได้ด้วยเหรอคะ
ได้ด้วยครับเพราะว่าเป็นออร์แกนิก
เรียกว่าประโยชน์ของเขา
ครับ
ซึ่งเขาว่าสามารถ นำไปแบบแตกลายได้หลากหลายขนาดนี้ค่ะ
ถูกต้องใช่ครับ
ค่ะจริงๆบอกว่าเป็นแค่บริษัทเล็กๆจนกลายตอนนี้กลายเป็นโรงงานเลยอะ
ครับ ก็เป็น SME ที่มีการพัฒนาเรื่อย
ยอดขายเนี่ยแหละค่ะแอบถามหน่อยเพราะว่าส่งออกด้วยไม่ใช่ขายในแค่ในประเทศเท่านั้น
ๆมีส่งออกด้วย ใช่ครับ
แล้ว ต่างชาติน่าจะชอบมากๆเลย
ชอบมากๆจริงๆมากกว่าคนไทยด้วยซ้ำเพราะว่าบ้านเขาไม่มีมะพร้าวยอดขายปีที่แล้วก็ปิดอยู่ที่ประมาณ175ล้านครับ
ว้าวคือแตกลายไปแล้วเนี่ยมีทั้งหมดเท่าแบบเรียกว่าสินค้ากี่ตัวด้วยกันนะคะ
ถ้านับเป็นรายการก็
รายการ
100กว่าแล้วครับณตอนนี้ใช่เริ่มจากแค่ขวดนี้ขวดเดียวคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
100 กว่าตัวเลยเหรอคะ อ่า ค่ะ
ครับเราก็แตกออกมาเป็น
อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทั้งหมดเลยลายนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ชุด ใช่ ใช่ครับ ใช่นี่คือต่างกันที่ขวดเล็กขวดใหญ่แล้วแต่การใช้งานของลูกค้าแล้วก็
ทั้งหมดเลย อ๋อ
ร้านค้าไม่เหมือนกันว่าร้านสะดวกซื้อก็จะเป็นขวดเล็กๆอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นใช่พกพาได้ขึ้นเครื่องบินได้
อันนี้ก็แบบพกพาได้ เออ
ฝรั่งก็จะใช้อาบแดดเวลามาเมืองไทย
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ใช้ทาก่อนอาบแดดแล้วเราก็แตกลายออกมาเป็นพวกอันนี้เป็นชุดยกกระชับผิวหน้า เป็น anti aging set เลยครับมีตั้งแต่ล้างหน้าบำรุงผิวหน้านะครับเช็ดเครื่องสำอางครับแล้วก็มีพวกอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกันแดดทั้งหลายนะครับพวกครีมกันแดดผิวหน้า
ค่ะ
suntan oil อะไรพวกนี้
กันแดดค่ะ
ครับ ใช่แล้วล่าสุดปีที่ผ่านมาเราก็ออกเซตใหม่นี่เป็น
น่ารักมาก
Baby Product ก็เราอยากตอบโจทย์แบรนด์ให้ใช้ได้กับคนทุกเพศทุกวัยคือตั้งแต่เด็กจนไปถึงผู้สูงอายุเลยเราก็เลย
อันนี้ก็คือแบบเด็กๆเลยแบบแรกเกิดงี้ก็ใช้ได้เหรอคะ
ใช่ และเกิดก็ใช้ได้แล้วครับเป็น
อ๋อ
sub-brand ที่เราตั้งเป็น TROPICANA Baby and Mom ตัวนี้ก็จะมีพวกผลการทดสอบการระคายเคืองสามารถใช้ได้ในเด็กแรกเกิดได้เลย
อ๋อ
ครับ
มาทางด้านนี้เมื่อกี้อาจจะแบบสัก20อย่าง
ครับ ใช่เมื่อกี้ที่บอกว่าแค่ 20% ที่มี
20 อ่าโอเคมาด้านนี้อีกสัก80นะ
80% ครับ
<laughs> มีอะไรบ้างยังไงคะ
ก็มีตั้งแต่ตัวบำรุงผิวครับตัวนี้ลองจากน้ำมันมะพร้าวตัวที่ขายดีก็จะเป็นพวกโลชั่น ตัวนี้เป็นโลชั่นบำรุงผิว
อืม ค่ะ
ที่ใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นส่วนประกอบแต่เนื้อเขาจะเบากว่าการใช้น้ำมันมะพร้าวเฉยๆก็จะมีอาบน้ำมีแชมพูครบตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เยอะมากนะเราไม่ขึ้นราคาหรอคะ
โอ้ก็มันก็ต้องตามต้นทุนไปเรื่อยๆแต่ว่าเราก็อยากจะให้ผู้บริโภคแฟร์ๆกันเนาะเข้าถึงในราคาที่
ได้ทุกระดับเลย
รับได้ ถูกต้อง
เด็กๆก็ใช้ได้ด้วย
เด็กๆก็ใช้ได้ก็ซื้อในเมืองไทยในราคานี้แต่ถ้าส่งออกไปต่างประเทศตอนนี้เราส่งออกไปประมาณที่นับได้อะ20กว่าประเทศ
20 ประเทศ
20 ประเทศใช่ที่เคยส่งออกไปทั้งหมดนะครับ
ว้า
ก็ถ้าไปอยู่เมืองนอกอะราคา double นะครับอย่างน้อย2เท่าถึง3เท่าเพราะฉะนั้นคนไทยเราเองเนี่ยอยากให้แบบมาทดลองกันเพราะราคามันเข้าถึงได้
อืม เรา อ่า
ครับ
แล้วก็เรียกว่าโชคดีมากๆเลยคือใช้ของผลิตภัณฑ์ของคนไทย
คนไทยใช่ครับ
แล้วมันคือมะพร้าวอ่ะที่แบบว่าเราอาจจะเห็นแบบทั่วๆไปเนาะ
มันมีอยู่ข้างทางมันมีทั่วไปแต่ว่าเราหยิบมันมาสร้างมูลค่าเพิ่มจริงๆประโยชน์มันเยอะอยู่แล้วด้วยงานวิจัยที่มีครับเราก็แค่เอามาสร้างมูลค่าเพิ่มและหาความแตกต่าง
อืม ค่ะ งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าขออนุญาตแอบไปบุกโรงงานได้ไหมคะ
ยินดีเลยครับ
อยากรู้ว่าเอ้ยวิธีการผลิตนี่มันเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปกันค่ะ
ได้
มาในส่วนนี้บ้างค่ะ
ครับผม
ยังไงคะพอเราเข้ามาในโซนของโรงงานบ้างแล้ว
ตรงนี้จะเป็นลายผลิตเครื่องสำอางครับก็จะผลิตได้ตั้งแต่โลชั่นแชมพูครีมบำรุงหน้าทุกอย่างที่ใช้ภายนอกหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นส่วนประกอบหลักในการผลิตข้างในลายนี้ฮะก็จะเริ่มตั้งแต่เรื่องการแบ่งชั่งวัตถุดิบนะครับเราจะมีห้องชั่งวัตถุดิบแล้วก็จะมีระบบ ERP ที่ไว้ควบคุมว่าต้องชั่งตามสูตรเท่านั้น
ก็จะมีการคำนวณเรียบร้อยแล้ว
มีการคำนวณมีระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมไม่ให้ชั่งเกินหรือว่าชั่งขาดใช่ต้องเป๊ะเท่านั้นระบบถึงจะมีบาร์โค้ดเนี่ยปริ้นออกมาเพื่อแปะที่ตัวถังของวัตถุดิบตัวนั้นนะครับเสร็จแล้วก็จะถูกส่งมาที่ห้องนี้นะครับห้องนี้เรียกว่าห้องผสมถ้าทำอาหารก็เหมือนห้องที่เป็น
ไม่ให้เกิน ค่ะ อ๋อ
cooking
อ๋อ
ก็ใส่หม้อผสมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีถังผสมตัวนี้นะครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวผสม
ใช่ตัวนี้เป็นถังผสมครับเราก็จะมีการแยก
ค่ะ
phase ด้านบนมีทั้ง phase น้ำ phase น้ำมันอะไรพวกนี้ครับเราก็ค่อยเอามาผสมที่เครื่องตัวนี้นะครับ
อืม
เครื่องนี้เรียกว่า vacuum homogenizer ครับเป็นเครื่องผสมระบบสูญญากาศสูญญากาศจะทำให้เนื้อครีมมันเนียนมากที่สุด
ค่ะ มันเนียนขึ้น
ดีกว่าระบบทั่วไปที่ไม่มีการดึงสุญญากาศนะครับพอผสมเสร็จนะครับเราก็จะมีการบรรจุใส่ถังแยกนี้ไว้ก่อนและเห็นป้ายสีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นการ quarantine หรือว่ากักกัน
อันนี้คือผสมเสร็จจากนี้แล้วเหรอคะ
ใช่ผสมเสร็จแล้วก็จะมาแบ่งใส่ที่เบาผสมเนี่ยครับเป็นถังเก็บเบานะครับแล้วก็ติดป้าย
อ๋ อค่ะ ค่ะ
quarantine หรือกักกันไว้ก่อนซึ่งเขาจะต้องถูกเก็บ sampling ไปตรวจเชื้อไม่ให้เกินมาตรฐานหรือจริงๆก็ห้ามมีเชื้อที่มันเป็นเชื้ออันตรายพวกนี้ครับ
อืม
ทาง QC เราก็จะมีแผนกที่ไปตรวจเชื้อที่ห้องแลบไมโครก่อนถ้าเชื้อผ่านอะไรผ่านปุ๊บถึงจะอนุญาตให้บรรจุได้ไม่ปล่อยให้เรื่องคุณภาพที่ไม่ดีไปถึงลูกค้าเราควบคุมคุณภาพมีระบบ GMP มีระบบ ISO support อยู่ ตรงนี้เป็นลายผลิตน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่การนำเข้าวัตถุดิบจากสุราษฎร์ธานีเป็นลูกมะพร้าวออร์แกนิกแล้วก็มีการไปกระเทาะนะครับแล้วก็ปอกเปลือกล้างน้ำอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาสู่กระบวนการ
ค่ะ
ขูดมะพร้าวให้เป็นเนื้อที่มันเล็กลงหลังจากขูดมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็เอาตัวเนื้อมะพร้าวเนี่ยไปไล่ความชื้นเสร็จแล้วค่อยเอาไปบีบให้น้ำมันออกมาซึ่งเราจะใช้มะพร้าวที่ติดเยื่อหุ้มกะลามะพร้าวด้วย
ลูกนี้ได้เยอะไหมน้ำมันมะพร้าว
ลูกหนึ่งไม่เยอะราคาถึงเริ่มสูงเพราะว่าออกมาปริมาณที่ออกมามันไม่ได้เยอะมากดังนั้นมันเข้มข้นมากจริงๆนะครับแล้วก็เราไล่ความชื้นเรื่องน้ำเรื่องอะไรไม่มีปนแน่นอนมันทำให้กลิ่นหอมรสรับประทานง่ายแล้วก็ไม่หืนครับแต่ที่เป็นเคล็ดลับของเราเลยคือการเอาเยื่อหุ้มกะลามะพร้าวมาสกัดร่วมด้วยไอ้ตัวนี้ครับมันจะไม่ใสเหมือนน้ำแต่ว่าไอ้สีประกายทองตัวนี้มีประโยชน์เรื่องสารโมโนลอริน
มันจะไม่ใสๆอะไร โอ้
นี่คือจุดเด่นของแบรนด์เราเลย
ค่ะ
ครับแล้วรายการผลิตที่เห็นทั้งหมดเนี่ยได้มาตรฐาน GHP แล้วก็พวกออร์แกนิกสากลคือไม่มีสารเคมีเจือปนตั้งแต่การปลูกจนถึงการผลิตเลยนะครับ
ค่ะซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะว่าเอาเขาผสมกันยังไงนี่จ้ามาทางนี้ได้จ้านี่
มันจะมีท่อส่งน้ำมันมาครับ
ส่งน้ำมันมาทางนี้เหรอคะ
ใช่ครับเป็นระบบปิดทั้งหมด
แล้วก็ลงนี่เหรอคะ
แล้วก็เข้ามาสู่เครื่องบรรจุครับตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องบรรจุลงแต่ละไซส์ต่างๆอย่างวันนี้จะเป็นไซส์เล็กสุด
อ๋อ วันนี้ทำไซส์เล็ก
น้องเล็กของเราแต่ขายดีมาก ขายในเซเว่นนี่ถล่มทลาย
โอ้โหเรียกว่าเป็นพระเอกเลยก็ว่าได้ที่คุณผู้ชมเห็นไอ้ตรงเนี้ยสี
ครับ พระเอกของเรา นี่สี
ใส่เหลืองๆเนี่ย
ใช่ครับนี่คือน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกสีประกายทอง
คือน้ำมันมะพร้าว
ตัวนี้
เนี่ยมันต้องประกายทองแบบนี้
ใช่แล้วดูไม่ผ่านมือคนนะครับเพราะว่าเป็นระบบปิดใช้ระบบท่อทั้งหมดนอกจากเรื่องการบรรจุแล้วก่อนที่เราจะส่งไปถึงลูกค้าเรามีแลบที่เป็นแลบ QC อีกที่หนึ่งด้วยนะครับเป็นห้องแลบที่เอาไว้ควบคุมคุณภาพนะครับเราก็จะตรวจพวกค่า
ค่ะ
Free Fatty Acid Peroxide Value ที่เป็นมาตรฐานเรื่องน้ำมันมะพร้าวไม่ให้เกินค่าที่กฎหมายกำหนดและเป็นค่าที่เราจริงๆค่าที่เรากำหนดต่ำกว่ากฎหมายด้วยคือปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งแล้วก็คุณภาพต้อง
อ๋อ
safe จริงๆถึงจะปล่อยสู่ท้องตลาดได้
บางครั้งไม่ใช่แค่เอาไปทาแต่ว่าเอาไปกินด้วย
เอาไปกินถูกต้องที่นี่เป็นมาตรฐานอาหารครับเราจะแยกเลยลายผลิตอาหารตรงนี้กับเมื่อกี้ที่เราไปดูลายผลิตเครื่องสำอางต้องแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นอย่างนี้แล้วอ๋อร้านก็เป็นขายดีขายดีเป็นพนักงานแบบน้อยเพราะว่าทุกอย่างมันผ่าน
อ๋อ เป็น automation
หมดเลย
ใช่ครับแรกๆที่เราเป็นโอท็อปเราก็ต้องใช้คนเป็น manual เราก็ต้องใช้มือทุกอย่างใช้คนเยอะไปหมดพอเราเริ่มมีลูกค้าซื้อเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราก็ไม่ได้เอากำไรไปใช้เล่นนะครับเราก็เอามาพัฒนาต่อ
เอามาพัฒนาต่อ
เราต้องมาต่อยอดอีก
เป็นเครื่องนี้
นี่แหละอุตสาหกรรม
เอาอุตสาหกรรมนี้
อุตสาหธรรมก็คือซื้อเครื่องมาพัฒนาให้ลดต้นทุนให้ได้เพื่อที่ลูกค้าเนี่ยได้ใช้ของที่ดีแล้วเราก็สามารถขายเข้าห้างได้มากขึ้นนะครับก็ต้องเนี่ยแหละครับคนทำโรงงานก็ต้องพัฒนาเรื่อยๆไม่สามารถหยุดนิ่งได้
ค่ะ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆในการคิดที่จะต่อยอดจากมะพร้าวของดีของบ้านเราทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์มากมายที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลเลยล่ะค่ะแต่การเดินทางของคุณนัทกว่าจะมาถึงทุกวันนี้เรียกว่าก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเราไปคุยกันต่อกับเขาในช่วงหน้ากันค่ะ ถึงช่วงนี้ค่ะจะก็ขออนุญาตมานั่งคุยกับทางคุณนัทหน่อยนะคะว่าจริงๆแล้วแบบว่าจุดเริ่มต้นมาจากใครคะ
จุดเริ่มต้นจริงๆต้องยกเครดิตให้กับคุณพ่อเลย คุณพ่อเป็นผู้ก่อตั้ง TROPICANA Oil ก็เมื่อ 19 ปีที่แล้ว จริงๆแล้วแกไม่ได้เริ่มจากการทำน้ำมันมะพร้าว ธุรกิจแรกที่แกทำคือธุรกิจรองเท้า หลังจากเรียนจบเนี่ยแกได้ไปทำงานใน บริษัทที่เป็นเครือครับ แล้วก็ทำเป็นพนักงานในโรงงานที่ทำเกี่ยวกับรองเท้า ทำได้สักพักเนี่ยอยากออกมาตั้งเป็นกิจการของตัวเอง ก็เลยเริ่มทำเป็นโรงงานประกอบพื้นรองเท้า supply ให้กับแบรนด์ต่างๆ แบรนด์ดังในต่างประเทศ
ค่ะ
ทีนี้ OEM มันก็มีความเสี่ยงก็คือเราไม่ได้เป็นผู้ควบคุมเรื่องราคา ผู้ที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยเป็นคนกำหนด ถ้าเราทำให้ไม่ได้ก็มีการย้ายฐานการผลิต ซึ่งไม่ใช่แค่ในประเทศไทย คือย้ายไปต่างประเทศเลยที่ค่าแรงถูกกว่าเอื้อต่อการผลิตมากกว่า
อืมเข้าใจ
ตอนนั้นก็เลยเกิดปัญหาเรื่องของ cash flow ด้วยต่างๆ นานา ก็เลยทำให้ธุรกิจรองเท้านั้นไปต่อไม่ได้ แกก็มองแล้วว่าธุรกิจรองเท้าไม่น่าจะยั่งยืนด้วยเรื่องการผลิตที่ต้นทุนด้วย แล้วก็ธุรกิจแฟชั่นเนี่ยมันเปลี่ยนเร็ว ก็นึกถึงหอยนางรมที่สุราษฎร์
อ่า
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อืม
มะพร้าวก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่นั่น
อ๋อค่ะ
และอุดมสมบูรณ์ครับ แกก็มองเห็นว่าแต่ก่อนนะคนตรงนั้นก็ได้แต่ขายมะพร้าวเข้า ลงก็ได้ราคาอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันก็ราคาตามราคาตลาดโดนพ่อค้าคนกลางในการกดราคา
ค่ะ
เลยเป็นคนที่ริเริ่มเจ้าแรก ๆ ในประเทศไทย อาจจะไม่ใช่แบบแรกสุด แต่ว่าเป็นคนที่พัฒนาเยอะที่สุดในบรรดาคนทำมะพร้าว
ค่ะ
เราก็เอามะพร้าวตัวนั้นมาต่อยอดมาทำเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ตอนคุณพ่อทำเนี่ยทำได้ดีเลย แล้วก็
อืม
เรียกว่ายุคริเริ่มเนี่ยมันเหนื่อยมาก ในการปั้นแบรนด์ให้คนรู้จักในการพัฒนาให้คุณภาพมันคงที่แล้วลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำซึ่งแกปูทางได้ดีมากอยู่แล้ว
ค่ะ
ในเรื่องคุณภาพของน้ำมันมะพร้าวที่คนไทยเนี่ยเลิกกินน้ำมันมะพร้าวเพราะเรื่องรสชาติและกลิ่นหื่นของมะพร้าวแต่แกทำให้คนไทยเห็นว่าน้ำมันมะพร้าวที่ไม่หื่นที่กินแล้วอร่อยอ่ะมันมีนะ
ค่ะ มันไม่ อ่าฮะ อืม
เราสามารถทำได้ด้วยการพัฒนาการผลิตและคุณภาพ ผมว่าโชคดีได้พื้นฐานตรงนั้นที่ตอบโจทย์คนอยู่แล้ว เราเข้ามาช่วยเนี่ยผมเข้ามาประมาณ 8 ปีครับปีนี้ประมาณปีที่
ค่ะ
8 ละคือ
ก็คือเรียนจบ
เรียนจบใช่ครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ต้องมองให้รอบด้านเหมือนกัน ซึ่งแต่ก่อนที่เมื่อกี้คุณจอยบอกว่าเรามองอยู่มุมนอกเรารู้สึกว่าเฮ้ยนิดเดียวเองอ่ะก็ออกแป๊บเดียวมันก็ออก
ยากไหมอะตอนนั้น เออ
product มาได้แล้วแล้วก็ไปขายเราไม่ได้มอง detail ลึกๆ พอกลับเข้ามาจริงๆ ช่วงแรก ๆ เป็นช่วงที่ท้าทายที่สุดของเรา คือเรามองว่ามันไม่น่าจะมีอะไรยาก เราก็ ทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้ก็
อืม
รู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะทำอะไร โดยที่ ไม่ได้นึกถึงผลกระทบรอบด้านใช่ไหมครับมันก็จะเป็นช่วงแรก ๆ สมัยเราวัยรุ่นเลยวัยรุ่นมากๆเลยเงี้ยใจร้อนอยากจะนู่นนี่นั่น ซึ่งไม่ผ่าน อนุมัติในการขออะไรที่ต้องใช้เงิน หรือว่าต้องใช้กำลังคนเยอะในการทำเพราะเขาเองไม่เห็นผลงานของเรา
อืม
สองเขาอาจจะมองว่าเรายังคิดไม่รอบด้านในการทำก็ค่อนข้างเครียดตอนนั้นเพราะว่าอยากจะทำแต่ทำไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้รับความร่วมมือในการเปลี่ยนแปลงจากจริงๆก็เป็นเรื่องของ
อืม
gap ของ generation แต่ตอนหลังเราก็เลยเริ่มจากทำสิ่งเล็กๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนัทเองก็ยังไม่ได้ดูทั้งโรงงานนะครับ คุณพ่อก็ให้ดูเรื่องฝ่ายขายฝ่ายการตลาด
ค่ะ
เราก็หยิบเรื่องนี้ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าการผลิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเรามีดีเยอะเลย แต่ไม่ได้หยิบออกมาสื่อสารให้กับลูกค้าได้รู้แบบที่เข้าใจง่าย
ให้กับคนอื่นได้รู้อืม อืม
เราก็พยายามเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆหยิบเอาเรื่องพวกนี้มาย่อยทีละเรื่องทีละเรื่องให้ลูกค้าเข้าใจง่ายขึ้น
อืม
แล้วคนจะได้รู้จักแบรนด์เราเยอะขึ้น
อืม
ส่วนเรื่อง product ที่ออกอะไรพวกนี้ฮะ คือพอเราทำงานมาสักพักอะเราจะคิดรอบด้านมากขึ้น มันไม่ใช่การแค่ออก product แล้วก็จบเลย
เท่านั้น เออ
มันต้องคิดตั้งแต่ต้นเลยวัตถุดิบจะใช้อะไรต้นทุนต้องเท่าไหร่ที่ลูกค้ารับได้เรารับได้ แล้วถ้าทำ product แต่ไม่ทำการตลาด
อืม
product ก็จมอยู่อย่างนั้น
อืม
ก็ผลกระทบกลับมาที่เรารับกรรมเพราะว่าสต็อกอยู่ที่เรา
อืม เออ
นั่นก็เลยต้องคิดให้มันรอบคอบเยอะขึ้น 3 ปีนี้คือเน้นเลยเรื่องของ Marketing นะครับ Marketing Base ก็คือเราอยากได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆ เข้ามารู้จักแบรนด์เราเยอะขึ้น แล้วก็ได้ลองใช้ เพราะไอ้ phase ที่ว่าเขาใช้แล้วจะซื้อต่อเนี่ยผมคิดว่าได้อยู่แล้ว
ยังไงก็ได้อยู่แล้วแต่ขอให้เขามาเปิดแบบเปิดใจในการใช้ก่อน
ยังไงก็ได้เพราะว่าเรื่องคุณภาพ เปิดใจได้ลองใช้ถูกต้องเราเลยทำเรื่องแคมเปญการตลาดหนักขึ้นในช่วง 3 ปี จริงก็ตั้งแต่หมดโควิดมาเนี่ยเราทุ่มเยอะขึ้นในเรื่องของการตลาดครับเพราะว่าเราเห็นเลยว่า
ค่ะ
SME หรือ OTOP ที่เขาอาจจะแบบไม่ได้เติบโตได้ไกล เพราะว่ายังขาดเรื่องของการตลาด ไม่ว่า Product จะดีแค่ไหน
เรียกว่า จำเป็นเนาะ
เราไม่จับปลายังไงก็ไม่มีใครเข้ามาใช่ไหมฮะก็เลยต้องทำการตลาดเยอะขึ้น ทีนี้พอเรื่องการตลาดถ้าเฟสเนี่ยอิ่มตัวลูกค้าเริ่มเข้ามาได้แล้ว เราก็ต้องออกอะไรใหม่ๆ ให้กับกลุ่มลูกค้าที่เขาเข้ามาใช้แบรนด์เราให้รู้สึกมีความตื่นเต้นมากขึ้น นั่นก็จะเป็นช่วงประมาณ 4 ปี 5 ปี 6 ปีหลัง ที่เราจะมีอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
นวัตกรรมใหม่ๆออกมา ทุกช่วงชีวิตมันจะเจอแบบนี้
ค่ะ
แน่นอนมันต้องเจออยู่แล้วแต่นี้สิ่งที่ใช้มาตลอดคือเรื่องของ growth mindset ก็คือเรื่องของแบบคิดว่าทุกอย่างมันแก้ได้ด้วยความพยายามเราพยายามมองปัญหาเนี้ยว่ามันแก้ได้มันต้องมีสักทางที่เราแก้เราไม่ได้ทางนี้เราถอยออกมาเราลองใช้อีกทางหนึ่งไม่ได้ก็ต้องไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแก้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็คิดว่าทุกอย่างเป็นไปได้
ไม่ท้อใช่ไหม
ไม่ปิดกั้นคือมันจะมี fixed mindset กับ growth mindset ใช่ไหมครับ
ค่ะ
fix ก็คือไม่ได้หรอกมันโตไม่ได้มันพัฒนาไม่ได้หรอกถ้าเราคิดแบบนี้ทุกอย่างมันก็ไม่ได้แต่ถ้าเราคิดว่าเอ้ยนี่มันก็น่าจะได้นะมันน่าจะมีโอกาสแล้วเราก็ลองลุยกับมันสักตั้งอันที่สองที่ใช้อยู่ประจำที่หลังๆเริ่มมาใช้เนี่ยเพราะว่าเราทำหลายอย่าง เราเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายกลางขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
บางทีมัน multitask มันมีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะไปหมดเพราะว่าเงินทุนเราน้อยคนเราน้อยนี้เราเลือกที่จะทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันไม่ได้หรอกเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดเรามีคนจำกัดและเรามีเงินจำกัดเราต้องใช้เรื่องของการโฟกัสอะไรที่ ส่งผลต่อความสำคัญในชีวิตเราเยอะสุดอะไรที่ส่งผลต่อรายได้เราเยอะสุดอะไรส่งผลต่อคุณภาพเยอะสุดเราเลือกทำอันนั้นก่อนส่วนที่เหลือๆเราอาจจะใส่เวลากับมันน้อยหน่อยทำแต่ทำอาจจะไม่ได้เยอะมากเราค่อยๆไปจนวันหนึ่งผมคิดว่าถ้าเรามีคนทีมงานมากพอเงินมากพอเราสามารถ
อืม จับได้เลย
วางไปละว่าทุกเรื่องเนี่ยสามารถรันได้
คุณผู้ชมคะอย่างที่คุณอาบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะเจออะไรถ้าเราไม่ได้ลงมาเล่นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกๆธุรกิจค่ะไม่ใช่แค่ฝันเท่านั้นแต่ว่าถ้าคุณฝันแล้วคุณต้องลงมือทำเองไม่ใช่แค่ดูดูมันอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยง่ายจังสำเร็จง่าย
ใช่ อืม
ลองมาทำค่ะและทำอย่างแบบจริงๆนะ
ครับ
ทุกอย่างมันสำเร็จได้อย่างแน่นอนจะเชื่ออย่างนั้นนะคะเราทั้งสองคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะกับช่องไทยรัฐทีวีกด32ค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
City chairman. Matt mentioned the King Power family.
สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ทีมของคนไทย ความภาคภูมิใจของคนไทย คว้าแชมป์ฟุตบอลสกายเบตแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ สมัยที่ 8 ในประวัติศาสตร์สโมสร ภายใต้การบริหารของคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ สร้างปรากฏการณ์ The Power of Prosperity The Power of Champion ทุกอย่างเป็นไปได้ ด้วยพลังความเชื่อและการไม่ยอมแพ้ของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ใช้เวลาเพียงหนึ่งฤดูกาลสามารถเลื่อนชั้นกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้อีกครั้ง โดยครั้งสุดท้ายของฤดูกาลเปิดสนาม King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของ Blackburn Rovers จบการแข่งขันเก็บคะแนนรวมได้ 97 คะแนน พร้อมเลื่อนขั้นสู่พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม และด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น ในการพัฒนาศักยภาพของเลสเตอร์ซิตี้ ความสำเร็จในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความสำเร็จของเลสเตอร์ซิตี้เท่านั้น แต่ยังเป็นความสำเร็จของสโมสรฟุตบอลทีมของคนไทย ความภูมิใจของประเทศไทย ตอกย้ำพลังแห่งความเชื่อมั่น ทุกอย่างเป็นไปได้
อีซูซุรุกตลาดรถอเนกประสงค์ PPV เดินหน้าเปิดตัวสุดยอดรถอเนกประสงค์ ใหม่ MU-X The Next Peak ภายใต้นิยามจุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า พร้อมการอัปเกรดครั้งใหม่เพื่อมอบประสบการณ์ความพีคที่เหนือกว่า ให้ทุกคนใช้ชีวิตไปถึงขีดสุดในทุกด้าน
ขอขอบคุณ
ใหม่และ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน